เรื่องตั้วเหรอครับ
เขาชอบแกล้งผมอะ
ไปซื้อชานมไข่มุก แล้วเขาก็มาแซงคิวผมครับแค่ชานมไข่มุกอะยังต้องแซงคิวเลยอะ
แล้วก็ที่สำคัญคือ ตังค์แม่งก็ไม่คืนกู
คือผมกับตั้วเนี่ยคบคบกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ลีลา
เอาอย่างนี้ก็ได้ฮะ แกะไม่ได้ก็อยู่ด้วยกันแล้วขอสีส้มแล้วผมขอเงินเพิ่มผมต้องทำยังไง บ้าแล้ว
คุณมี mission อะไรหรือเปล่า
อย่าอย่า
ไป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 
บิวกิ้นมาพี่ก่อน
มาช่วยหน่อย
พี่ฝนขึ้นมาด่วนเลยครับพี่ฝน
กันอยู่ไหนอ่ะ
พี่กันครับพี่กันอยู่ไหนเอ่ยบิวกิ้นมาขึ้นมาชั้นสามกันตอนนี้เลย
อ่าเปิดช่องว่างให้กูพูดบ้าง